สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ คณิตศาสตร์น่ารู้เรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียว กับคุณครูจิราพรรณ ขวัญนิมิตรนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะได้รู้ในวันนี้ นักเรียนสามารถอ่านตารางทางเดียว และใช้ข้อมูลจากตารางนะคะ ในการตอบปัญหาจากโจทย์ปัญหาได้ค่ะ เราไปดูกันเลย ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียวเป็นอย่างไร ครูให้จำนวนข้อมูลมานะคะ ก็คือจำนวนปลาสวยงามที่ร้านปอปลาขายได้ในหนึ่งสัปดาห์ มีดังนี้ก็คือ หนึ่ง ปลานีออนนะคะ เก้าสิบ ตัว ปลาสอดหางดาบ แปดสิบสี่ ตัว ปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ปลาแพะ หกสิบเก้า ตัว ปลาเสือเยอรมัน เจ็ดสิบห้า ตัว นักเรียนดูนะคะ ข้อมูลนี้เราสามารถเขียนอยู่ในรูปของแผนภูมิรูปภาพได้เช่นกันค่ะ แต่วันนี้ครูจะให้นักเรียนนำข้อมูลต่อไปนี้ไปเขียนด้วยตารางทางเดียวทางเดียวกันค่ะ นักเรียนดูนะคะว่า นักเรียนรู้ข้อมูลเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ช่วยครูตอบหน่อยค่ะ หนึ่ง ก็คือชนิดของปลา สอง อะไรคะจำนวนของปลา เมื่อนักเรียนทราบสองอย่างแล้ว นักเรียนสามารถไปเขียน อยู่ในรูปตารางทางเดียวได้ดังนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ จากข้อมูลเมื่อกี้นะคะ เราสามารถมาเขียนอยู่ในรูปตารางทางเดียวได้ดังนี้ค่ะ ก็คือบนหัวตารางนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือชื่อของตารางนะคะ จะอยู่ด้านบน ต่อไปชนิดของปลากับจำนวนของปลานะคะ เราก็จะมาเขียนเรียงในแนวตั้ง นักเรียนเห็นไหมคะ ครูขอแค่ไขนิดนึงนะคะ เมื่อกี้ปลานีออนเท่าไหร่คะ เก้าสิบ ตัวใช่ไหมคะ แล้วก็ปลาเสือเยอรมันนะคะ เมื่อกี้ เจ็ดสิบห้า ตัวนะคะ ครูเขียนผิดนะ อ่า ครูทำพอยต์มาผิดนะคะ นักเรียนดูนะ ครูแก้นะคะ ตรงนี้เป็น เก้าสิบ ตัว วิ เขียนไม่สวย ครูขออนุญาตลบนะคะ ตรงนี้คือ เก้าสิบ ตัวนะคะ นี่เลขศูนย์นะคะ ตรงนี้ อ่า นักเรียนมาดูใหม่นะคะ จากข้อมูลนะคะก็คือปลานีออนนะคะ เราสามารถมาเขียนก็คือ เก้าสิบ ตัว ปลาเสือหางดาบ แปดสิบสี่ ตัว ปลาหางนกยูง หนึ่งร้อยยี่สิบ ตัว ปลาแพะ หกสิบห้า ตัว และสุดท้ายนะคะ ปลาเสือเยอรมันนะคะ เจ็ดสิบห้า ตัว ตรงนี้เขาเรียกว่าตารางทางเดียวนะคะ ก็คือรายละเอียดของตารางนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นชื่อของตารางนะคะ ตรงนี้นะคะครูลืมเขียนนะ จริงๆตรงนี้ก็คือเขาเรียกว่าหัวตารางนะคะ ตรงนี้ก็คือหัวตารางนั่นเองค่ะ อ่า ต่อไปนะคะ นอกจากนักเรียนจะเขียนอยู่ในรูปของแนวตั้งนะคะ เราสามารถเขียนตารางได้อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือเขียนอยู่ในรูปของแนวนอนนั่นเองค่ะ นักเรียนดูนะคะ ชื่อของตารางก็จะอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ ส่วนหัวตารางนะคะ ก็จะเปลี่ยนทิศทางอยู่ในแนวนอน ตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูลเหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ครูขอแก้นะคะ ก็คือเป็น เก้าสิบ ตัว ตรงนี้ก็คือ เจ็ดสิบห้า ตัวใช่ไหมคะ อ่ะ อันนี้ครูให้นักเรียนดูลักษณะของตารางนะคะ เราสามารถเขียนได้สองทิศทางค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาช่วยครูตอบคำถามจากตารางที่ครูกำหนดมาให้ค่ะ อ่า นักเรียนดูนะคะ ตารางทางเดียวแสดงข้อมูลเกี่ยวกับอะไรคะ ก็คือช่วยครูตอบหน่อยค่ะ จำนวนนักเรียนที่เดินทางมาโรงเรียนโดยพาหนะชนิดต่างๆ ใช่ไหมคะ อ่า นี่คือชื่อนะคะ ชื่อของตารางนะคะ ก็จะอยู่ด้านบน ต่อไปตารางจะอยู่ในทิศทางของแนวนอนใช่ไหมคะ ตรงนี้ชนิดของพาหนะ อันตรงนี้ก็จะบอกถึงจำนวนคนนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นหัวตารางที่ครูพูดเมื่อข้างต้นใช่ไหมคะ จากนั้นชนิดของรถยนต์ก็จะมีรถยนต์ รถยนต์ ห้าสิบเจ็ด คนใช่ไหมคะ ที่เดินทางมาโดยรถยนต์ ต่อไปเดินทางด้วยรถเมล์นะคะ สี่สิบเอ็ด คน ต่อไปรถสองแถว ยี่สิบเก้า คน รถตู้รับจ้าง สามสิบสาม คนใช่ไหมคะ ส่วนมากนักเรียนจะเดินทางมาโรงโรงเรียนด้วยรถอะไรมากที่สุดคะ ช่วยครูตอบหน่อยค่ะ ก็คือรถอะไรคะ รถยนต์นั่นเองค่ะ แล้วก็รถอะไรที่นักเรียนเดินทางมาน้อยที่สุดคะ ก็ต้องเป็นรถสองแถวใช่ไหมคะ เป็นไงคะ นักเรียนคิดว่า เรื่องตารางทางเดียวเนี่ยยากไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้าไม่ยากเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างข้อถัดไปได้เลยค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูว่าตารางที่ครูกำหนดให้เนี่ยเป็นข้อมูลเกี่ยวกับอะไร อ่า ก็คือจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการด้วยอาการต่างๆที่ห้องพยาบาลใช่ไหมคะ ของโรงเรียนในเดือนพฤศจิกายน ก็คือตารางทางเดียวนี้นะคะ จะบอกเกี่ยวกับอาการแล้วก็จำนวนคนนะคะ ที่เข้ารับการรักษาในห้องพยาบาลของโรงเรียน นักเรียนดูนะคะว่ามีอาการอะไรบ้างที่นักเรียนต้องเข้าห้องพยาบาล หนึ่ง ก็คือปวดศีรษะใช่ไหมคะ ปวดศีรษะจำนวน ห้าสิบสอง คน เป็นไข้ สามสิบเอ็ด คน ผื่นคัน ยี่สิบห้า คน ปวดท้อง ยี่สิบเก้า คน แล้วก็อะไรคะ แผลสด แผลสด สิบสอง คน เป็นไงคะ เดี๋ยวเราจะตอบคำถาม มาช่วยครูตอบคำถามกัน จากตารางเมื่อกี้นะคะ ที่ครูกับนักเรียนช่วยกันอ่านน่ะ เดี๋ยวเรามาตอบคำถามนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อช่วยครูตอบด้วยนะคะเด็กๆ อ่ามาดูนะคะว่าข้อหนึ่งนักเรียนเขาถามว่าอย่างไร ข้อหนึ่งถามว่านักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดท้องจำนวนกี่คนคะ นักเรียนก็ไปดูช่องอาการใช่ไหมคะ อาการปวดท้องนักเรียนก็มาดูเลย นักเรียนตอบกี่คนคะ ยี่สิบเก้า คนใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปข้อสอง นักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการใดมากที่สุด เขาถามหาอาการนะคะ เราก็ต้องตอบไปอาการนะคะ นักเรียนอย่าตอบจำนวนคนนะ เพราะข้อหนึ่งเนี่ยเขาถามจำนวนคน เราก็ต้องตอบอะไรคะ ยี่สิบเก้า คนถูกไหมคะ ข้อหนึ่ง แต่ข้อสองเขาถามหาอาการ อาการที่มากที่สุด อาการนะคะ นักเรียนก็ดูว่าอาการไหนมากที่สุดก็คือ ปวดศีรษะถูกไหมคะ นักเรียนก็ตอบว่าปวด นักเรียนเขียนเองนะคะ ปวดศีรษะใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็ต้องตอบว่าปวดศีรษะ ต่อไปข้อสาม เรียงลำดับอาการตามจำนวนนักเรียนที่เข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลจากน้อยไปหามาก อ่า นักเรียนดูนะคะ ครูจะวงกลมตรงที่คำว่าจากน้อยไปหามาก จากน้อยไปหามาก เดี๋ยวเรามาช่วยกันเรียงนะคะ อ่ะ เรามาดูว่าน้อยสุดคืออะไรคะ น้อยสุดก็คืออาการแผลสด เราก็ให้เป็นอันดับหนึ่งใช่ไหมคะ เพราะเขาให้เราเรียงจากน้อยไปหามาก ต่อไปเลขที่น้อยนะคะ ก็คือถัดไปก็คือผื่นคันเป็นอันดับสองถูกไหมคะ ต่อไปอันดับสามน่าจะเป็นอาการของอะไรคะ ปวดท้อง ต่อไปอันดับสี่ก็คือนะคะ ก็เป็นสามสิบเอ็ดนะคะ อันดับสี่ ต่อไปอันดับสุดท้ายนะคะ ก็คือมากสุดก็น่าจะเป็นปวดศีรษะนะคะ ก็คือเป็นอันดับห้า เวลานักเรียนตอบนะคะ นักเรียนต้องตอบอาการนะคะ เพราะเขาถามหาอาการ ขอให้เราเรียงลำดับอาการ นักเรียนต้องตอบช่องอาการนะคะ อย่าตอบช่องตัวเลขนะคะ นักเรียนก็ตอบเลยว่าแผลสดใช่ไหมคะ แล้วก็ผื่นคัน ปวดท้อง เป็นไข้ และสุดท้ายปวดศีรษะนะคะ ทำได้ไหมคะ ต่อไปเราไปดูข้อที่สี่นะคะ ข้อที่สี่เขาถามว่าจำนวนนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลด้วยอาการปวดศีรษะ นักเรียนดูนะคะ ครูขอขีดเส้นใต้ด้วยอาการปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคันเท่าไร มากกว่า เห็นไหมคะ มากกว่าเนี่ย ในข้อนี้เป็นเรื่องการเปรียบเทียบ เปรียบเทียบระหว่างปวดศีรษะกับผื่นคันถูกไหมคะ นักเรียนก็มาดูว่าปวดศีรษะเนี่ยเท่าไหร่ เดี๋ยวครูขอลบตรงนี้ก่อนนะคะ อ่า ปวดศีรษะนะคะ กี่คนคะ ห้าสิบสอง คน กับผื่นคันเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า คน นักเรียนก็ตั้งเลยค่ะ นักเรียนต้องเขาถามหามากกว่าน้อยกว่า นักเรียนต้องเอามาลบกันนะคะ เอาเลขที่มากตั้งก็คือปวดศีรษะนะคะ ห้าสิบสอง คน ลบด้วยผื่นคัน ผื่นคันเท่าไหร่คะ ยี่สิบห้า คน เดี๋ยวเรามาช่วยครูลบเลขกันนะคะ อ่า มาดูนะคะ หลักหน่วยลบหลักหน่วย หลักสิบลบหลักสิบนะคะ ถ้าลบไม่ได้นักเรียนต้องยืมนะคะ มาดูเลย สองลบห้า เราลบหลักหน่วยก่อนนะคะ สองลบห้าลบไม่ได้ สองต้องไปยืมห้านะคะ ห้าก็จะเหลืออะไรคะ เหลือสี่ สองโดนยืม สองยืมมานะคะ จากเดิมมีอยู่สองยืมมาก็กลายเป็น สิบสองนะคะ สิบสองลบห้า นักเรียนนะคะ นับนะ สิบสองลบห้าก็เหลืออะไรคะ เหลือเจ็ดนะคะ ต่อไป สี่ลบสองนะคะ หลักสิบนะ สี่ลบสองนะคะ จากเดิมมีอยู่ห้าโดนยืมมาก็เหลือสี่ สี่ลบสองก็เหลือสองนะคะ ต่อไปข้อนี้ ข้อที่สี่นะคะ สรุปว่าข้อที่สี่เนี่ยตอบ ยี่สิบเจ็ด คนนะคะ ก็คือปวดศีรษะมากกว่าอาการผื่นคัน ยี่สิบเจ็ด คนค่ะ เป็นไงคะ นักเรียนตอบถูกไหมคะ ต่อไปมาดูข้อสุดท้ายนะคะ ข้อสุดท้ายก็คือ ในเดือนพฤศจิกายน มีนักเรียนเข้ารับบริการที่ห้องพยาบาลทั้งหมดกี่คน อ่า ทั้งเดือนเขาถามหาทั้งเดือนนะคะ ทั้ง ทั้งเดือนนักเรียนทำยังไงเอ่ย นักเรียนต้องเป็นไงคะ ทั้งเดือนสรุปก็ถามหาทั้งหมดก็ต้องเอานักเรียนทั้งหมดนะคะ มาบวกกันนะคะ เดี๋ยวครูก็จะบวกตรงนี้จากตารางเลยนะคะ นักเรียนก็สามารถทดในกระดาษไปพร้อมครูได้เลย หรือจะช่วยครูนับนะคะ อ่ะมาดูนะคะ เดี๋ยวเราครูจะบวกบวกตัวเลขนะคะ กี่จำนวนคะ โห ห้าจำนวนนะคะ เราบวกทีเดียวเลยนะ อ่ะ สองบวกหนึ่งเป็นสาม สามบวกห้าเป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าทำยังไงเอ่ย ตั้งเก้าทดหนึ่งใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกหนึ่งก็เป็นสิบเท่าไหร่คะ สิบสี่นะคะ สรุปว่ามีนักเรียนที่เข้ารับบริการห้องพยาบาลทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ ข้อที่ห้าเนี่ย ข้อที่ห้า เราตอบ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนนะคะ เพราะเขาถามหาทั้งหมด เราก็ต้องตอบทั้งหมดเลย เป็นไงคะ นักเรียนตอบถูกทั้งห้าข้อเลยไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ จากตัวอย่างที่ครูสอนไปนักเรียนตอบคำถามถูกกันไหมคะ ครูคิดว่านักเรียนของครูน่าจะตอบคำถามกันได้ใช่ไหมคะอ่าถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูขอสรุปเลยนะคะว่าเรื่องการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียวเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะ ขอสรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือเราจะนำเสนอข้อมูลด้วยตาราง ซึ่งจะมีหนึ่งนะคะ ก็คือชื่อของตาราง ชื่อตารางจะอยู่ด้านบนนะคะ สอง ก็คือหัวตารางใช่ไหมคะนักเรียน ชื่อตารางแล้วก็ต้องมีหัวตารางนะคะ ที่กำหนดว่าเขาบอกถึงอะไรจำนวนและกับอะไรใช่ไหมคะ หรืออาจจะเป็นสิ่งของหรืออาจจะเป็นอาหาร ขนม นม ของหวานอะไรแล้วแต่นะคะ ที่ครูกำหนดมาให้ ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของข้อมูล รายละเอียดของข้อมูลก็คือรายละเอียดของในตารางนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ง่ายใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่ากับ เรื่อง การนำเสนอข้อมูลกับแผนภูมิรูปภาพกับการนำเสนอข้อมูลด้วยตารางทางเดียว อะไรยากกว่ากันคะ ครูคิดว่า ไม่ยากทั้งสองอย่างเลยใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้นักเรียนน่าจะทำแบบฝึกหัดกันได้นะคะ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจให้นักเรียนทักหาไลน์ส่วนตัว หรือยกหูโทรศัพท์มาหาคุณครูได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ อ่า วันนี้ก็สวัสดีค่ะ